ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้เจอกันอีกแล้วกับพี่โรบี้กับซ่อง Double God นะครับผม กับซ่องที่มีไว้แจกโค้ดแล้วก็กิจกรรมแจกเพชรแจกบัตรเปลี่ยนชื่อแจกตัวละครต่างๆนะครับผม ถ้าใครไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆจากพี่ก็อย่าลืมดูคลิปให้จบกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผม มาก่อนที่เราจะใส่โค้ดกันนี่พี่ขอแวะไปดูตู้ Lucky Royale กันแป๊บหนึ่งนะครับผม เพราะว่ามีซิดชุด skin มาใหม่นะครับผม นี่ก็คือชุด skin มาใหม่นะครับ โอ้โห อย่างสวยเลย เหมือนฮิปฮอปหรือว่า b-boy อะไรต่างๆ <laughs> อย่างเท่ แล้วก็เรามาดู skin ปืนนะครับ โอ้โห ตัวนี้สุดยอดเลยอ่ะ ถึงเลเวล 7 นี่บอกเลยแปลงร่างเป็นดาโค หรือว่า dragon นั่นเองนะครับผม โอ้โห มังกรเขียว สุดยอด แล้วเราก็มาดู Diamond Royale กันนะครับ โอ้โห มีชุดผู้หญิงออกมาอย่างสวย เซ็กซี่มาก โอ้โห มือปืน ในยุคอะไร ยุคโบราณ <laughs> อ่ะ เรามาดูบัตรม่วงกันนะครับผม โอ้โห บัตรม่วงก็ skin ปืนตอนนี้นะครับผม อ่ะ กดเข้าไปดูก่อนนะครับผม skin ปืนตัวนี้ก็บวกระยะ 2 magazine 1 นะครับผม ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง ระยะบวก magazine เหรอ ก็โออยู่นะ แต่พี่ว่าไม่เท่าไหร่อะครับน้องๆ แล้วก็มี skin ปืนไอเนี่ยยังไม่ออก ยังไม่ออก skin ปืนใหม่ยังไม่มา ดูโกกัน โกก็ยังตัวเก่าอยู่นะครับผม อ่ะ เรามาดูร้านค้ากันนะครับผม ร้านค้ามี skin ปืนอะไรดีๆมาใหม่นะครับ โอ้โห สุดเซ็ต โอ้โห อย่างแจ่มสีฟ้า ชุดสีฟ้าเมื่อกี้อย่างสวยเลย ชุดผู้หญิง ชุดผู้ชาย มี skin ปืน skin รถด้วย มีกระเป๋า มีบอร์ดด้วย โอ้โห สุดยอดครบเซตเลยนะ สีฟ้าทั้งตัวเลย นี่ก็คืออะไร สัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไร ทำไมเอเลี่ยนมาบุกโลก <laughs> โอ้โห ชุดนี้อย่างสวย แล้วก็มาดูนี่ Booyah แซมโลอะครับน้องๆ อ่ะ กดเปิดไปก่อนของฟรีนะครับผม แล้วก็เรามาดูอาวุธกันนะครับผม skin ปืนก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมาใหม่นะครับผม แล้วเราก็มาดูกล่องนะครับ กล่องก็ยังเป็นชุดเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรอัปเดตมาใหม่เท่าไหร่นะครับผม ชุดเซนต้าตัวหมีด้วย โอ้โหชุดนี้น่ารักเข้ามาแล้ว ชุดตัวหมีน่ารักเข้ามาแล้ว โอ้โหอย่างสวยนะครับ แล้วก็ส่งของขวัญ นี่ไงบัตรเปลี่ยนชื่อมันส่งได้นะครับผมน้องๆ ถ้าใครอยากได้นะ ดูคลิปพี่ให้จบแล้วกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปยัง Facebook แล้วก็เพจต่างๆ ให้พี่นะครับผม ถ้าทำแล้วก็รอร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับผมพี่จะแจกให้นะครับ แล้วก็แลกโค้ดไอเทมนะครับผมแลกไอเทม ก็จะมีชุดตัวละครนะครับผมโอ้โหสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยโทเค็น FF นะครับผม ก็จะมีสกินปืนกอซ่าอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็โทเค็น rank นะครับผมแล้วก็จะเอาแต้ม rank ของเรามาแลกเอานะครับผมซึ่งจะเป็นชุดผู้หญิงชุดผู้ชายนะครับผม โอ้โหแต่พี่แลกไปแล้วนะครับผมตัวชุดผู้ชายนะครับก็ยังแลกไม่หมด แล้วนี่ก็ลายสกินปืนนะครับผม เหรียญแคนนะครับผมแล้วก็สามารถกดแลกเอาได้นะครับผมเหรียญแคนพี่ก็มีเยอะเลย เพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยได้แลกนะครับผมก็เก็บสะสมมา ตั้งนานแล้วนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็พามาแวะดูแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่รอโค้ดไอเทมอยู่ก็อยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับผมพี่ปักหมุดอยู่นะครับที่ใครที่เข้ามาดูแล้วเข้าไปดูในคอมเมนต์ไม่เห็นโค้ดก็กดอ่านเพิ่มเติมนะครับผมโค้ดมันจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ใครที่เข้ามาใส่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์พี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย